มาอัปเดตพลังงานของคุณหน่อยค่ะว่าตอนนี้นะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ อยู่ใน status ไหนแล้วนะคะ มาดูว่าไพ่ Romance Angel นะคะ จะให้คำจำกัดความในความสัมพันธ์ของคุณ ตอนนี้ว่าอย่างไร พลังงานความรักของคุณทั้งคู่นะคะ ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง อยู่ใน status แบบไหน อยู่ในพลังงานแบบไหนนะคะ แล้วมันจะเป็นไปอย่างไร เรามาดูสิคะว่าไพ่ Romance Angel จะบอกอะไรในความสัมพันธ์นี้ของคุณนะคะไพ่ Romance Angel ค่ะ ความสัมพันธ์นะคะ ตอนนี้ของ FC พี่เมย์กับคนของเขาอยู่ในความสัมพันธ์แบบไหนอย่างไรคะไพ่ขึ้นมาเป็น passion นะคะ พลังงานความรักสถานการณ์ความรักหรือพลังงานของคุณนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณต้องการ passion นะคะ ก็คือการที่แสดงออกซึ่งความรักความโรแมนติกต่อกันทั้งคู่นั่นเองนะคะ และคนทั้งคู่จริงๆแล้วมันมีความรักมันมี passion มันมีความต้องการที่จะแสดงออก ซึ่งความรักให้อีกฝ่ายได้รับรู้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะการที่คุณแสดงความรักต่อกัน หรือมอบความรักและความโรแมนติกให้แก่กัน มันจะทำให้มันกระชับความสัมพันธ์ของคุณได้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น แนบแน่นยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นนะคะทุกคนเพิ่ม passion ด่วนๆ ก็คือเพิ่มความรักความโรแมนติก ใช้เวลาอยู่ด้วยกันพูดจากับคำหวานๆให้กันพูดจาภาษารักให้กันทำสิ่งดีๆทำสิ่งที่เป็นสิ่งโรแมนติกเพื่อทำให้ใจทั้งคู่ฟูแล้วก็มีความรักนะคะ เพิ่มขึ้นมากมาย มันจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณราบรื่นมากยิ่งขึ้นนะคะ ให้ใช้ความรักความโรแมนติกให้กันและพูดจาภาษารักให้กันนะคะ ความมี passion ให้กันทั้งคู่ คือการที่มีการสัมผัสให้สื่อรักสัมผัสให้ความรักซึ่งกันและกันเติม passion ให้กันและกันด่วนๆเลยในความสัมพันธ์นี้นะ ตอนนี้ต้องการ passion นะคะ มาดูอีกนะคะว่าไพ่ Romance Angel นะคะจำกัดออกมาจำกัดให้คำจำกัดความในสถานการณ์ความรักของคุณว่าอย่างไรนะคะ ความสัมพันธ์นี้นะคะต้องการความเชื่อมั่น ต้องการที่จะสร้างความเชื่อและแรงอธิษฐานในจิตใต้สำนึกก็คือความเชื่อมั่นและแรงอธิษฐานนะคะ มั่นใจกับแรงอธิษฐาน เชื่อใจกับแรงอธิษฐาน และมีการร้องขออธิษฐานให้ได้เป็นคู่กัน ให้ได้อยู่ด้วยกัน ให้ประสบความสำเร็จในชีวิตคู่ และขอให้ใครคนนั้นเป็นคู่แท้นะคะ อาจจะเป็นคุณหรืออาจจะเป็นเขานะคะ ที่ เขาเรียกว่าอธิษฐานอย่างสม่ำเสมอ มีการอธิษฐานร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่อย่างสม่ำเสมอเลยนะคะ และ ไพ่ขึ้นมาบอกว่าให้เชื่อมั่นกับคำอธิษฐานของตัวเอง ให้เชื่อว่ามันจะเป็นแบบนั้นจริงๆ และให้ทำอย่างต่อเนื่อง ยิ่งคุณเชื่อสิ่งเหล่านั้นก็จะเกิดขึ้นในความเป็นจริง ยิ่งคุณเชื่อมั่นว่ามันเป็นเรื่องจริง มันเป็นสิ่งที่มันเป็นของคุณ แล้วยิ่งคุณเห็นภาพสิ่งเหล่านั้นปรากฏขึ้น ยิ่งคุณจินตนาการกับแรงอธิษฐานนะคะ เชื่อในคำอธิษฐาน เชื่อในจินตนาการของตัวเอง รับรองว่าสิ่งนั้นมันจะปรากฏขึ้นอย่างรวดเร็ว เพราะฉะนั้นนี่คือการใช้กฎของแรงดึงดูด และนี่คือคำของไพ่ให้คำแนะนำให้คำจำกัดความในสถานะในสถานการณ์ของความสัมพันธ์ของคุณในตอนนี้ เรามาดูอีกนะคะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรอีก ให้คำแนะนำอะไรอีกนะคะ ไพ่ขึ้นมาบอกว่า Relation Factor มันอาจจะมีความแตกต่างหลายๆอย่างที่มันเป็นอุปสรรคขวากหนามในการพัฒนาความสัมพันธ์แต่จริงๆแล้วนะคะ ถ้าเราทั้งคู่หรือคุณหรือเขาไม่ยึดติดกับสิ่งเหล่านั้น มันเป็นปัจจัยภายนอกที่มันไม่สามารถที่จะทำให้คุณทั้งคู่ ไม่สามารถพัฒนาความสัมพันธ์ได้ มันไม่ใช่ประเด็น ไพ่บอกว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่ประเด็น ถ้าเราไม่ยึดถือไม่ยึดติดกับสิ่งเหล่านั้นนะคือมันคือความแตกต่าง มันอาจจะเป็นความแตกต่างระหว่างเชื้อชาติ ศาสนา ภาษา วัฒนธรรม สิ่งแวดล้อม แล้วก็ครอบครัวนิสัยใจคอที่มีความแตกต่างกัน แต่มันเป็นอุปสรรค แต่อย่าถือว่าเรื่องราวเหล่านั้นเป็นอุปสรรคในการพัฒนาความสัมพันธ์ ถือว่าเรื่องราวเหล่านั้นเป็นเรื่องที่จะต้องเรียนรู้ เป็นเรื่องที่จะต้องปรับตัวนะคะ ไพ่มาบอกว่าอุปสรรคหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นมันคือเรื่องของความแตกต่าง ระหว่างคุณและเขา เพราะฉะนั้นอย่าจับมันมาเป็นประเด็น ให้จับมันคือการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ รับรู้สิ่งใหม่ๆ และการที่จะปรับตัวเข้าหากันได้อย่างไรในคุณทั้งคู่ เพราะความแตกต่างนะคะ มันเป็นเรื่องของสิ่งที่เราไม่สามารถที่จะกำหนดได้ว่าไม่ให้แตกต่าง แต่ละเรื่องเราไม่สามารถที่จะไปเปลี่ยนแปลงได้ว่าจะเปลี่ยนตรงนั้นเป็นแบบนั้นนะคะ ความแตกต่างที่เกิดขึ้นมันเป็นเช่นนั้นแหละ เพราะฉะนั้นยอมรับความแตกต่างแล้วก็เรียนรู้ที่จะปรับตัวให้เข้ากับสิ่งที่เป็นอยู่นะคะ เรียนรู้ที่จะปรับตัวเข้าหากันทั้งคู่ ถ้าความแตกต่างมันเกิดขึ้น เราจะอยู่กับความแตกต่าง เราจะเรียนรู้แล้วก็ยอมรับกันและกันได้อย่างไร นี่คือไพ่นะคะ ขึ้นมาให้ความจำกัดความให้คำแนะนำกับสถานการณ์ตอนนี้ที่คุณพบเจออยู่นะคะ มาดูอีกค่ะว่าไพ่บอกว่าอะไรนะคะ ในความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณทั้งคู่มีเคมีที่ตรงกันมากๆ นั่นหมายความว่าความต้องการหลายๆเรื่องนะคะ นิสัยใจคอหรือว่ารสนิยมที่เหมือนเหมือนกันเข้ากันได้ เคมีเข้ากันได้ก็คือเขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่ามีความชอบคล้ายคลึงกัน มีความชอบเหมือนเหมือนกัน สามารถที่จะไปกันได้ เคมีตรงกันย่อมเป็นปัจจัยที่ support ให้คุณทั้งคู่สามารถที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ของคุณไปได้ด้วยดี เพราะฉะนั้นไพ่บอกว่าคุณทั้งคู่เป็นคู่ที่เคมีตรงกันนะคะ เพราะฉะนั้นให้เบาใจได้เลย ถ้าบอกว่าเคมีตรงกัน มันสามารถที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้นะคะ ถึงขั้นที่จะมี commitment กันได้ เพราะฉะนั้นนะคะ อย่าท้อถอยกับสิ่งที่แตกต่างกับความแตกต่าง ไม่ใช่ประเด็นที่จะทำให้คุณพัฒนาความสัมพันธ์ไม่ได้นะคะ ความแตกต่างคือ challenge ความแตกต่างคือความท้าทายนะคะ ที่เราจะทำยังไงให้ความแตกต่างนั้นนะคะ เป็นสิ่งที่เราได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ รับสิ่งใหม่เรียนรู้สิ่งใหม่นะคะ วัฒนธรรมใหม่ การเรียนรู้แบบใหม่ๆ เพิ่มเติมความรู้ให้ตัวเอง ได้รู้สิ่งใหม่ๆ และได้ปรับตัวให้เข้ากับสิ่งใหม่เหล่านั้นนะคะ มันคือบททดสอบของความรักของคุณนั่นเอง มาดูอีกนะคะว่าไพ่ Romance Angel บอกว่าความรักของคุณเป็นเช่นไรนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันอาจจะมีบางช่วงบางเวลานะคะ เพราะสถานการณ์ความรักของคุณอยู่ในช่วงของการ separation ก็คือการห่างไกลกันนะคะ อาจจะอยู่ห่างไกลกัน อาจจะไม่ได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกัน อาจจะใกล้ชิดกันไม่ได้ อาจจะเป็นคนที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดน หรืออยู่คนละพื้นที่ หรือแฟนของคุณคู่ของคุณอาจจะเป็นต่างชาติต่างภาษาอย่างที่บอกเลยนะคะ ว่าสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นกับคู่รักหลายๆคู่คู่ soulmate คู่แท้คู่ชีวิตบางคู่นะคะเขาเรียกว่าเส้นทางความรักมันจะต้องมีการฝ่าฟัน เส้นทางความรักมันจะต้องมีบทพิสูจน์ กาลเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าความห่างไกลกันแยกไกลกัน ใจยังยึดมั่นใจยังเชื่อมั่นใจยังหนักแน่นต่อกันหรือเปล่า รักแท้ไม่แพ้อะไรเลยนะคะ เพราะฉะนั้น separation หรือการห่างไกลกันมันเป็นแค่จังหวะเวลาที่จักรวาลจะพิสูจน์ความรักอันมั่นคงของคุณนั่นเองนะคะ นี่คือไพ่ Romance Angel นะคะ มาอัปเดตสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณและสิ่งที่คุณจะต้องเตรียมรับมือและสิ่งที่คุณจะต้องเรียนรู้และสิ่งที่ไพ่ guideline สามารถนำไปใช้ไปปรับใช้ได้ ขอให้ทุกคนสมหวังในความรักเป็นกำลังใจให้ค่ะ